สวัสดีครับ ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมกลับบ้านเก่า Gaming นะครับ ตอนนี้ Mini World นี่อัปเดตมาจนถึงเวอร์ชันอ่าห้าแปด นะ เออ รู้สึกว่าจะเป็น ห้าแปด แล้วนะครับทุกคนครับ อ่ะ มาดูสถานการณ์ที่พี่เป็นอยู่ตอนนี้ทุกคนนะ มีหลายคนถามมาว่า พี่ไปเล่น Mini World แล้วเหรอ คือพี่ก็ พี่พี่พี่เจอ bug นะครับทุกคนครับ พี่ก็รอให้เขาแก้อยู่เขาไม่แก้ พี่ก็เล่นต่อไม่ได้ทุกคนนะ เออเพราะมัน bug นะครับ อ่ะ มาดูนะทุกคนนะเริ่มจากอันแรกเลยก็คือไอ้ร้านค้าพี่นี่แหละที่มันติด reviewing เนี่ยพี่ก็แจ้งไปไม่รู้กี่ครั้งต่อกี่ครั้งแล้วเขาก็บอกว่ารับทราบแล้วกำลังแก้ปัญหาให้อยู่ แล้วก็ผ่านมาได้ชาติกว่า แล้วก็ไม่ยอมแก้นะครับเดี๋ยวมันก็ค้างอยู่ใน reviewing แบบ มันจะเต็มสล็อตอ่ะเออ มันเต็มหน้าจอไปหมดเมื่อไหร่จะเคลียร์ให้สักทีก็ไม่รู้นะทุกคนนะ อันดับแรกนะครับอ่ะอันดับที่สองนะครับทุกคนครับ ก็คือตัว plugin pack นะครับ เออเนี่ยจะให้ดูนะครับ มันยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยนะมันดีขึ้นอ่ะ เหมือนมันเขาพยายามจะแก้แต่ว่า มันก็ยัง มันก็ยังไม่หายครับทุกคนครับ เออ มันมันเขาจะพยายามแก้อยู่นะ มันดีขึ้นนะทุกคนนะ แต่ว่ามันยังไม่หายนะครับ อ่า พี่จะทำให้ดูนะทุกคนนะ นี่นะครับ เราเราใส่ plugin pack เข้าไปเนาะทุกคนนะเนี่ย เวลาจะเปิด plugin pack ก็ชอบแบบเนี้ยทุกคน เออ ข้อมูลหายบ้าบอนะครับทุกคนครับ ข้อมูลหายบ้าบอครับ ใส่เข้าไปไม่ได้นะครับ ทุกคนครับ เออ ใส่เข้าไปไม่ได้ ปวดหัว ปวดหัว แล้ววิธีการนะทุกคนนะ เราต้องเข้าไปในเกม เออ แล้วก็ไปหลอกมันอะไปแบบพยายามจะไปโหลด plugin pack อะไรสักอย่างอะไรเงี้ย นี่นะครับ ไปที่ main library นะทุกคนนะ plugin pack ใน main ไม่มีนะครับ ไม่มีอะไรขึ้นมาเลยนะครับเนี่ยพอเราจะกดเข้าไปมันก็บอกจะโหลด plugin pack อะไรก็ไม่รู้ เรากดโอเคไปสักทีหนึ่งครับ ก็ขึ้น download fail ครับทุกคนครับ แล้วก็เกิด refresh ขึ้นมานะครับเนี่ย ดูขึ้นมานี่ไม่รู้ว่าถูกอันหรือผิดอันก็ไม่รู้เนี่ย ดูทุกคนขึ้นมาเป็นบ้าบออะไรก็ไม่รู้อันโน น่าปวดหัวกับมันไหมเออ นี่เราก็แบบพยายามจะโหลดแบบ อ่ะ งั้นเดี๋ยวเราโหลดแบบมั่วๆเข้าไปสักอันหนึ่งอ่ะ อย่างอันนี้นะครับ พี่อยากจะลองใช้นะทุกคนนะ เออ พี่ก็ import เข้ามา อ่ะ แล้วก็โหลดเกมรอบหนึ่งนะครับทุกคนครับ อ่ะ เข้า play mode นะทุกคนนะ ทีนี้เวลาเราจะสร้างนะครับ อ่ะ เราก็ขึ้นมานะครับ เราก็พอจะสร้างได้นะทุกคนนะ นี่นะครับ Machinery นะทุกคนนะ นี่ เหมือนจะถูกต้องนะ เหมือนจะถูกต้องนะครับ เนี่ย มีไอเทมโผล่ขึ้นมาครบตามที่ plugin ต้องการนะครับ พี่สามารถ craft ได้นะทุกคนนะ แต่พอพี่มาวางครับ นี่ครับ วงไม่ทำงานนะเนี่ย วงไม่ทำงานครับทุกคนครับ วงไม่ทำงาน เพราะว่าไอตัวเนี้ยมันเช็คบล็อกนี้แล้วมันหาบล็อกนี้ไม่เจอครับ มันเห็นบล็อกนี้เป็นดินครับ พี่จะบอกให้ก็ได้ เออ มันมองเห็นบล็อกนี้เป็นดินครับ แล้วก็ไม่รู้ว่า อ้าว อะไรของมันวะ อืม ทำไมไม่รู้ว่าทำไมถึงเป็นอย่างนี้นะครับ ทุกคนครับ อ่ะพี่ก็ทำการนะครับทุกคนครับกลับมาที่ Edit Mode นะทุกคนนะเพื่อไปแก้ไขปลั๊กอิน แล้วเวลาแก้ไขปลั๊กอินนะทุกคนพี่จะให้ดูนะครับ สูตร craft เนี่ย มัน craft เป็นดิน ดินอะไรบ้าบอเราสั่งให้สูตร craft มัน craft เป็นของใหม่นะครับเนี่ยพี่ก็เปลี่ยนนะครับทุกคนครับพี่ก็เปลี่ยนให้มันกลายเป็นของที่มันถูกต้องนะครับอ่าสูตร craft ที่เราเพิ่มเข้ามานะทุกคนเนาะแล้วกด save นะครับ กด save นะครับอ่าเข้าเกมหนึ่งทีนะครับ กลับเข้ามาดูนะทุกคนนะ สูตร craft นะครับ อ่าอ่าไม่ได้อยู่ในนี้ครับอยู่ในอ่า plugin pack นะครับสูตร craft นะครับทุกคนครับ อ้าวคราวนี้ถูกต้องแล้วนะคราวนี้ถูกต้องแล้วนะเออต้องแบบกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยนะทุกคนนะเออกลับไปกลับมาอย่างเงี้ย เสร็จแล้วตัวบล็อกนะครับทุกคนครับอ่าตัวบล็อกนะครับเมื่อกี้ไปทำงานเนี่ยอยู่ดีก็มีบล็อกไอ้บล็อก copier ที่โผล่ขึ้นมามันคืออะไร เออแถมมาทำไมนะตอนแรกไม่มีนะทุกคนนะแต่พอเมื่อกี้เรากด save อะไรเข้าไปครับไอ้นี่โผล่มาเฉยนะครับทุกคนครับ อ่ะไม่เป็นไรครับเรามาเช็ค trigger ตัวนี้นะครับ trigger ตัวนี้ก็ถูกต้องนะเนี่ยเออมันมองหาบล็อกตัวนี้เจอนะครับ มองหาบล็อกตัวนี้เจออยู่นะเนี่ยก็คือบล็อกตัวนี้นะครับเอาเรากดเลือกซ้ำไปอีกรอบนึงก็ได้เผื่อว่าไอ้บล็อกอะไรเอ่ยมันมาก่อกวนนะครับทุกคนครับอ่ะพี่ก็ save นะทุกคนนะ save นะครับอ่ะเข้าเกมอีกหนึ่งรอบนะครับ อ่ะพอกลับเข้ามาดูนะทุกคนนะ อ่าอยู่ใน plugin pack นะครับ มาเช็คหน่อยนะครับทุกคนครับ เนี่ยบล็อกอะไรเอ่ยยังอยู่นะครับเออบล็อกอะไรเอ่ยยังอยู่นะครับอ่ะสูตรครับถูกต้องแล้วนะสูตรครับถูกต้องละอ่ะพี่ก็แบบไปเล่นนิดนึงครับอ่ะเข้า play mode นะครับทุกคนครับ เออ แล้วก็ เข้ามานะครับ แล้วก็มา craft นะครับทุกคนครับอ่านี่ถูกต้องแล้วนะถูกต้องแล้วนะนี่ดีขึ้นนะครับนี่คือเขาพยายามแก้อยู่นะทุกคนนะเออเขามีความพยายามแก้อยู่แล้วก็มันก็ดีขึ้นนะครับอ่าเรา craft มาละ อ้าวอ้าวอ้าว ไม่ได้ craft นะครับทุกคนครับเออแล้วบางทีเวลามันอยู่อย่างเงี้ยมันกด craft ไม่ได้มันต้องคลิกหลบคลิกหลอกไปอย่างนี้ครับทุกคนครับคลิกหลอกไปหลอกมาครับแล้วก็กลับมาอีกทีหนึ่งถึงจะ craft ได้ครับเออไม่รู้มันเป็นอะไรของมันนะอ่ะเสร็จแล้วแล้วก็มาวางครับ ดูครับ อ่าโอเคครับที่ทำงานละพี่รู้ว่ามันทำงานนะทุกคนนะเพราะพี่เป็นคนสร้างมันนี่ครับถ้ามันทำงานดีมันก็จะกลายเป็นแบบนี้ครับนี่เห็นไหม เออเนี่ย อ่ะนี่ครับทุกคนครับเสร็จแล้วก็ต้องเติมน้ำมันนะครับจึ๊บ นี่มันก็จะปลูกข้าวทำอะไรได้ละ เนี่ยมันก็จะแบบเนี้ยแล้วก็มันจะหลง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 ไปมาทุกคนอันนี้คือแล้วเราแก้ไขปลั๊กอินได้ไงเพราะว่าเราอยู่ในโหมดของของ Creative นะทุกคนนะแต่ถ้าเราเล่นในโหมดดาวม่วงอ่ะก็ยังพอจะแก้ไขปลั๊กอินได้ยังพอจะสร้างสูตร craft ได้ถูกไหมทุกคน แต่ถ้า เป็นโหมดดาวเหลืองอะ คือเราแก้ไข plugin ไม่ได้ทุกคนแล้วพอมัน craft ไม่ได้ไอสูตร craft มัน craft ออกมาแล้วเป็นก้อนหินอะ craft ออกมาแล้วได้ดินอย่างเงี้ย เออมันก็จะมีปัญหาไม่รู้ว่า มันทำไมมันแบบเวลาโหลด plugin เข้ามาแล้วสูตร craft มันกลายเป็นดินนะนะทุกคนนะเออนี่นะครับทุกคนครับอ่ะเอาใหม่นะเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับทุกคนครับ นี่คือเขาแก้มาเยอะนะมันไม่ใช่ว่าเขาไม่แก้เลยนะคือเขาก็แก้อยู่นะครับทุกคนครับเออเขาก็พยายามแก้อยู่ครับแต่ว่ามันก็ยังแบบมีรวนบ้างนิดหน่อยนะเราก็ให้เวลาเขานิดนึงแหละพี่ก็ให้เวลาเขานิดนึงนะทุกคนนะ เอา แบบนี้นะครับทุกคนครับคลิกแล้วย้ายไปอยู่ข้างหน้าครับแล้วมันก็ย้ายไปย้ายมาด้วยนะแมปนะทุกคนนะอ่ะนี่ครับอ่ะลบ plugin เดิมทิ้งไปก่อนนะทุกคนนะอ่ะ แบบนี้นะครับ เสร็จแล้วก็โหลด plugin ใหม่เข้ามานะครับทุกคนครับ import นะทุกคนนะ ชึบ อันนี้คือแบบ พี่ edit edit ได้ไงแต่ถ้าเป็นคนอื่นน่ะเวลาโหลดเข้ามามันเข้าไป edit สูตร craft ไม่ได้อ่ะเออเวลาคนอื่นโหลดมาปุ๊บเนี่ย หรือว่าเราโหลดไปใส่ใน map เหลืองนะครับดาวเหลือง map ผจญภัยอ่ะเราจะเอาไปใช้ใน map ผจญภัยแล้วแหละเออเวลาเราไปโหลดของในร้านค้ามาเราไปซื้อมาใช่ไหมทุกคน เราก็จะเอาไปใช้ในโหมดร้านค้าเราแหละแต่พอเราโหลดเข้ามามันกลายเป็นดินหมดเลยแบบเนี้ยเออแล้วก็ craft ไม่ได้ถ้าเป็น item นะทุกคนมันจะกลายเป็นอ่ากิ่งไม้ครับเออมันจะกลายเป็นท่อนไม้แต่ถ้าเป็นแบบเป็นบล็อกเป็นอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นดินเออมันก็จะอย่างเงี้ยแล้วก็เรียงกันเต็มไปหมดเลยนะทุกคนนะซึ่ง ซึ่งมันน่ารำคาญมากอะซึ่งมันน่ารำคาญมากแต่ว่าเออพี่บอกเลยนะว่ามันดีกว่ากว่าวันแรกที่เขาอัปเดต ห้าเจ็ด มานะตอนนี้มันเป็น ห้าแปดจุดหนึ่ง นะครับทุกคนครับ เออมันยังแบบถ้าใครเล่นดาวม่วงหรือว่าเล่นอ่าอะไรที่มันแบบพอจะซิกแซกได้อะมันยังพอแบบเอาไปใช้เล่นได้นะเออสามารถมาดาวน์โหลดได้นะครับหุ่นยนต์ farming นะทุกคนนะตอนนี้เปลี่ยนเติมน้ำมันแทนนะทุกคนนะน้ำมันนี่ก็คือไปขุดในทะเลนะครับเอามาเติมอ่าน้ำมันหนึ่งถังนะครับอยู่ได้หนึ่งชั่วโมงนะทุกคนนะเออเปลี่ยนไปใช้น้ำมันแทนแล้วนะครับไม่ใช้ไฟฟ้าแล้วเพราะว่า ยิ่ง item เยอะมันยิ่งยิ่งรวน plugin มันยิ่งรวนก็เลยพยายามจะลดของลงแบบเออขอถ้ามันสามารถโหลดเข้าไปใช้ในแบบ adventure แล้วก็เล่นต่อได้พี่ก็จะไปเอาชีวิตรอดต่อนะทุกคนนะแต่ว่าตอนนี้มันยังมันยัง craft ดินอยู่ มันยัง craft ดินอยู่แต่มันก็ยังพอแบบใช้ได้บ้างอะนะเออลองโหลดกันดูนะครับลองโหลดกันดู แต่ว่าเราก็ให้เวลาเขานิดนึงอ่ะอืมพี่บอกเลยว่าถ้าเราให้เวลาเขานิดนึงมันน่าจะหายครับเนี่ยเดี๋ยวจะให้ดูอีกรอบหนึ่งนะทุกคนนะ นี่นะครับ เนี่ย craft ออกมานะทุกคนนะ เนี่ยเห็นไหมมันจะ craft ไม่ได้ เออ มันจะ craft ไม่ได้ เราต้องแบบ นี่ครับ ต้องไปคลิกแบบกลับไปกลับมาอย่างเงี้ยมันถึงจะ craft ได้ แล้วเราก็เอามาวางนะครับ อ่า ออกมาครับทุกคนครับ แต่ว่าเจ้าดิ้งดิง อ่าทำงานครับ รอบนี้ทำงานละ เออ เห็นไหมรอบนี้อยู่ดีก็ทำงานเนี่ย จริงๆแล้วในสูตรเมื่อกี้เราเห็นว่ามันเป็น craft ดินใช่ไหมทุกคน เออ แต่พอเรามาเล่นจริงครับ ปรากฏว่ามัน craft ออกมาเป็นบล็อกแบบนี้นะทุกคนนะ แล้วมันก็เนี่ยบางครั้งมันก็ใช้ได้ บางครั้งมันก็ใช้ไม่ได้ล่ะ แล้วมันก็งงครับทุกคนครับ อ่ะ เรา craft น้ำมันออกมาหน่อยนะครับ ทุกคนครับ เออ เนี่ย เหมือนแบบพอคลิกกลับไปกลับมา มันอยากจะทำงานมันก็ทำงานครับ มันอยากจะใช้ได้มันก็ใช้ได้ครับเนี่ย เนี่ยเห็นไหมเออ แล้วมันก็เลยแบบ เออ ตกลงแล้วจะยังไงดีกับมัน แต่ว่าพี่คิดว่าเขากำลังแก้อยู่แหละ เขาก็แก้มาเยอะขึ้นแหละทุกคนนะ เออ มันดีกว่าวันแรกที่เป็นเวอร์ชันห้าเจ็ด เยอะ เออ แต่ว่ามันยังแบบไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เพราะฉะนั้นเดี๋ยวพี่ก็จะรอก่อน คือจริงๆพี่ก็อยากจะทำแบบให้ทุกคนเล่นนะนะ แต่ว่ามันมีปัญหาตรงแบบเนี้ย เวลาเอามาใช้แล้ว เวลาเราแบบ อ่า เราปั้นโมเดลปั้นอะไรมาโหลดลงไปใน map แล้วมัน มันก็รวนบ้างดีบ้างรวนบ้างโหลดโมเดลบ้างไม่โหลดบ้างอะนะทุกคนนะ เออ บางทีก็แบบอย่างเงี้ยมันไม่โหลด โหลดออกมาก็แบบ ไอ ดี ไม่ตรงอะไรเงี้ย เราก็โอเค เออ ให้เวลาในการแก้ไขเขาอีกนิดนึงนะครับทุกคนครับ ถ้ามันดีขึ้นกว่านี้ก็ ก็เดี๋ยวเราก็จะมาเอาชีวิตรอดกันต่อนะ นี่พี่ก็แจ้งข่าวไว้แล้วกัน เพราะว่ามีหลายคนชอบมาถามอะ เออ ว่าทำไมพี่แบบ เออ พี่เลิกเล่นไปแล้วเหรอ หรือยังไงเงี้ย พี่ พี่เข้าใจว่าเกมที่คนก็ ก็เล่นกันเยอะนะทุกคนนะ แต่ว่าไม่ก็ก็มีคนแบบส่งข้อความมาบ่นนะว่าแบบ เอ้ย ทำไมมันแบบ map พัง อัปเดตมาแล้ว map ใช้ไม่ได้อะไรเงี้ย พี่ก็ว่า เออ รอ รอเขาแก้นิดนึงอะเนาะทุกคนเนาะ อืม ตอนนี้ ห้าแปดจุดหนึ่ง นะครับ เออ รู้สึกว่าจะเป็น ห้าแปดจุดหนึ่ง ละ ก็ ก็ให้เวลาเขาอีกนิดนึงแล้วกันเนี่ย สังเกตนะ เนี่ย ปลั๊กอินพี่มันเริ่มทำงานขึ้นมาบ้างแล้วนะ อืม เขาก็แก้ไขมาบ้างละ เออ เราก็ให้เวลาเขาอีก อีกหน่อยนะครับ ทุกคนครับ อีกหน่อยเดี๋ยวก็คงเล่นได้แหละ เออ หรือว่ามัน เราอาจจะต้องใช้วิธีซิกแซกแบบนี้นะทุกคนนะ เข้าไป map อะไรสักอย่างโหลดมาใช้ก่อนเพื่อให้เกมมันจำแล้วก็กลับเข้าไปใน map เอาชีวิตรอด แล้วมันก็จะทำงานอะไรเงี้ยนะ เออ มันก็มีสิทธิ์ที่แบบ มัน มันต้องซิกแซกอะ มันไม่ใช่แบบ เออ มาถึงเข้าเกมมาแล้วก็เล่นได้เลยอะ พี่ก็เลยแบบ อ่ะ งั้นเดี๋ยวรอ รออีกนิดหน่อยดีกว่า เพราะว่ามันมีอย่างหลายอย่างที่คนโหลดไปแล้วมันใช้ไม่ได้ตอนนี้นะทุกคนนะ เพราะว่ามันจะติดปัญหาอะไรแบบเนี้ยนะ อืม อ่า เดี๋ยวให้ดูอีกอย่างหนึ่งด้วยนะครับทุกคนครับว่า อ่า ตัวนี้นะทุกคนนะ มันทำงานหรือยังนะครับ อืม อ่าเก็บแล้วนะครับเออนี่ก็ยังทำงานนะเนี่ยอันนี้คือเป็นตัวเดิมที่เราสร้างก่อนหน้านี้นะครับนี่คือเป็นหุ่นเริ่มต้นนะทุกคนนะเนี่ยมันจะเดินมาเก็บของแบบนี้นะครับโดยที่ไม่ต้องมีกล่อง control เห็นไหมนี่คือกล่อง control นี่ไม่เกี่ยวนะนี่ไม่เกี่ยวกันนะครับนี่คือสร้างมาเป็นตัวหุ่นนะครับอันนี้ใครสามารถดูวิธีการสร้างได้จากเวอร์ชันเก่าได้นะทุกคนนะเอออันนี้คือเป็นตัวหุ่นในเวอร์ชันเก่านะครับแต่ว่าเราต้องเลิกล้มทำตัวหุ่นตัวนี้ไปเพราะว่าตอนหลังมามัน bug ไม่ยอมเก็บของแต่นี่คือเขาก็แก้ไขแล้วนะตอนนี้มันกลับมาเก็บแล้วนะครับทุกคนครับโดยการที่เราไปสร้าง อ่าตรงนี้นะทุกคนนะ ใน Advanced นะครับให้มันเก็บของตรงนี้นะครับตอนนี้มันเก็บแล้วนะทุกคนนะเออโอเคขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า ยังไม่ได้เลิกเล่นนะทุกคนนะยังไม่ได้เลิกเล่นเออเนี่ย แล้วตอนเนี้ยมันกดอีโมไม่ติดด้วยนะเออที่ให้ดูอีกอันหนึ่งก็คือเนี่ยพี่ไม่สามารถจะกดอีโมได้มันไม่ยอมโบกมือโบกไม้โบกมือครับพี่ต้องมาคลิกอะไรโง่ๆตรงนี้ก่อนหนึ่งครั้งด้วยนะทุกคนนะแล้วพี่ก็พับเก็บลงไปครับ เออแบบนี้นะครับทุกคนครับแล้วพอพี่กดอีโมอีกทีนึงมันก็จะทำงานครับเนี่ยเออตอนแรกมันจะไม่ทำครับมันต้องมาคลิกนี่ก่อนครับไม่รู้ทำไมมันต้องมากลายเป็นแบบนี้ด้วยนะ เอออันนี้ก็ฝากไว้อีกอีกอันหนึ่งแล้วกันนะครับพี่ก็ มันก็มีตรงให้แจ้งอ่ะพี่ก็แจ้ง จี เอ็ม ไปหลายทีแล้วเหมือนกันทุกคนเออมันก็เขาก็ตอบกลับว่ารับทราบแล้วเขากำลังแก้ไขอยู่อะไรประมาณแบบนี้ไม่รู้ว่ามันตอบอัตโนมัติหรือเปล่าไงเหมือนทุกครั้งมันตอบเหมือนเดิมทุกครั้งเลยแล้วมันก็ไม่แก้โอเคนะทุกคน